เฮ้ยเราเข้ามาเกียนอย่างนี้ได้ยังไงวะ ก็จะไม่มีการใช้อาวุธนะครับ ก็จะให้ เป็นการเอา จะให้เอาตัวรอดกันนะครับ ว่าใครจะอยู่เป็น สีว่าสีไหนจะอยู่เป็นสีสุดท้ายนะครับที่เอาชีวิตรอดไปได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสีขาวบ้างครับสีขาวนี่มี คนที่หนึ่งนี่ FIX เลตึงนะครับหรือว่าน้องเลสาลาย เลปลาหมึกย่างนะครับ โอ้โห FIX น็อตนี่เก็บยาไว้เต็มป้อมเลยครับ เฮ้ยเอา การตีกันเกิดขึ้นนะครับ เอาไอ้วอบังยาไว้นะครับไม่ให้มาเก็บยาครับแล้วฝั่งตรงข้ามเหมือนว่าสีขาวจะเข้ามาปล้นยานะครับ สีขาวเข้ามาปล้นยานะครับถ้าเกิดมีการตายกันเกิดขึ้นนี่ โดนปรับแพ้เลยทันทีนะครับ คิริโตะนี่คิวทำไมอะครับ เขาไม่ได้ให้มาฆ่ากันนะครับเดี๋ยว น้องโมอยู่ในที่เดียวกันบอกเพื่อนด้วยนะครับ ฮัลโหลครับ อยู่ในที่หรือเปล่า ไอ้ JR ให้คนในตี้นะครับบอกกันด้วยนะครับ แล้วก็ไม่อยู่ในดีซะด้วยนะครับ ให้บอกคนในตี้ด้วยนะครับ เอ้าทำไมตี้แดงเล่นอย่างนั้นน่ะ เอ้า เฮ้ยเราเข้ามาเกียนอย่างนี้ได้ยังไงวะ เดี๋ยวพี่โทรหามันก่อน เจ เขาไม่ได้ให้เข้ามาฆ่ากันนะ ไปวิ่งได้ฟันคนอื่นได้ไงอ่ะ คนในตี้ไม่บอกเหรอ เขาให้วิ่งเอาชีวิตรอดไม่ได้ให้ฆ่ากัน โอเคนะครับน้องๆ ตอนนี้เหลือ ที่สองนะครับ เหลือสีฟ้านะครับ ตอนนี้เหลือผู้เล่น10 คนนะครับ ได้เพชรนะครับ ของรางวัลนะครับ เป็นเพชรนะครับ เรามาดูใครจะพันยาโอ้โห ดูทางด้านซาโบเก็บยาไว้เต็มป้อมเลยครับ แต่ว่าเหมือนว่าจะต้านหมอกไม่ไหวนะครับซาโบโอ้โหล่วงไปแล้วซาโบ ซาโบล่วงลงไปแล้วเคนตะไม่ไหวแล้วเคนตะโอ้เคนตะเรียบร้อยแล้วครับสีฟ้าตอนนี้เหลือเซเว่นลีโอนะครับสีฟ้า ฟิกน็อต เหลือ ตีสามนี่สีเหลือง เหลือเกมบูนะครับเกมบูแล้วก็น็อตนะครับ บางคนถือปืนแต่ไม่กล้ายิงครับยิงไม่ได้นะครับเป็นกฎกติกานะครับ ดูสีขาวสีขาวนี่สไปนะครับแล้วก็พิมพ์นะครับแต่ละคนนี่เหมือนว่าวิ่ง กำลังวิ่งเอาตัวรอดนะครับหนีหมอกกันนะครับดูหมอกช่วงท้ายนี่ เรามาดูครับใครจะได้โบย่านะครับ ลุ้นยากนะครับต้องดูผลอย่างเดียวนะครับช่วงท้ายเนี่ย เหมือนจะวิ่งเข้ามาเต็มที่เลย <laughs> เอาหาวงสุดท้ายตอนนี้พันยาแล้วเอาแล้วครับ กำลัง แข่งพันยาครับจังหวะนี้ครับโอ้เกมบูยังไงเกมบูเอาล่วงลงไป1เซเว่นล่วงลงไปเฮ้ยใครโบย่าเฮ้ย วีโอพิมพ์น้อยแล้วโบย่าตกเป็นของใคร อ้าว เฮ้ย ทำไมมันค้าง เอามันไม่มีผลเหรอ เฮ้ยทำไมค้างอ่ะ เฮ้ย อ้าว อะไรเนี่ย ของพี่ก็ค้างเหมือนกัน ไม่แล้วผลน่ะใครได้โบย่า โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามผลนะครับเมื่อสักครู่นี้ ลองดูผลการแข่งขันล่าสุดอะ แคปมาให้พี่หน่อยนะครับแคปมาให้พี่หน่อย โอเคนะครับน้องๆนะครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมกีฬาสี ของแคน fix21 นะครับซีซั่น2นะครับ EP 1ก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับก็ รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ทางพี่ fix21 นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมแล้วก็น้องๆทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย